ไป ชมบรรยากาศไปเรื่อยครับ กว่าจะไปถึงก็คงจะประมาณสัก4 โมง 5 โมงพอดีละพอดีได้เวลาบวงสรวงพอดีครับตามพ่อไหวไปนะครับ ครับ พ่อไหวก็มาถึงบ้านนนกอกแล้วนะครับ คงจะไม่มีนะครับเพราะว่า สั่งงดถูกสั่งงดหมดนะครับ <laughs> ถูกสั่งงดหมดเลย ไม่มีงานไม่มีอะไรเลยนะพ่อไหวก็มาถึง พอดีก็ ไม่มีคนเลยครับ แต่ว่าอะไรก็เตรียมไว้พร้อมหมดทุกอย่างแต่ว่าคนไม่มี ไม่เป็นไรครับวันนี้เรามาขอโชคครับ ไม่มีการบวงสรวงไม่มีอะไรเราก็มาขอโชคนะครับขอโชคขอลาภ ตามพ่อไหวไปครับพอเราไปหาจอดรถแป๊บนึงครับ นี่ครับ ที่ปู่คำย่าทรัพย์นะครับเดี๋ยวพ่อไหวก็จะเดินไปหาหลวงพ่อก่อนสอบถามเรื่องราวกับหลวงพ่อก่อนนะครับว่าเป็นยังไง
4-5 แสนพอสิได้อยู่หน้า
<laughs>
แต่นี่มันหา
โอ้โห
เฮ้ยสิให้ซื้อที่ สร้างวัดย่ำใดมีอุปสรรคตลอดว่าคนสอง ปีที่แล้วก็บ่ได้
ย้อนโควิดนี่เนาะ
โควิดนะแม่ว่า
แต่ว่าผมว่าไปค่ำๆเท่เดียวไป จังว่าเพิ่นสิบวงสรวงหรอว่าเนาะ <laughs> ว่าจังได๋ก็ถือว่าปิดเอาผู้เดียวนึงว่าซั่นดอก
โอ้ย บ่ได้แล้ว อยู่นี่ คนบ่ต่ำกว่า 5,000 6,000 มา
มันบ่สำคัญแล้วมันเป็นหมื่นพุ่นแล้วครับ
แต่ว่าตีอย่างหน่อยไว้
ครับ
พอถึงในสนามนี่ไปใส่ทุ่งนา
ครับ
เพราะว่าบ่ให้มาใส่สนามนี่
เดี๋ยวพ่อสอครับ พ่อสอผม
บ่แน่ดอกบ่ขังตลอดดอก
แม่น <laughs> เอาค้างไว้แล้วเนาะ
<laughs> ไม่ขังตลอดดอกแต่ว่าคนเล่น เขาเจ้าเล่นมาแต่ไหนเท่าไหร่ล่ะทุกปีมา
เล่น
เล่นพศกัน
กระช่วงนี้ก็เล่นพ่อสอทุกปีนะ แต่ว่าเห็นหมอคิมซื้อไว้หลาย ซื้อไว้ซื้อแต่ข้อสอเด้อพ่อสอบ่ซื้อ
ข้อสอน21
ข้อสอ21
21
1221เราซื้อไว้หลาย
12221 64 46
ครับ 64เราบ่ซื้อแต่ว่าผมซื้อ64ไป
เด็ก 64มันนำกันอยู่นี่นะ964
ชุดหนึ่ง
94อยู่นี่
แม่น
แล้ว นี่พวกบ่ไปใส่ดอก
<laughs> ย่าน
4 40 40 4004 3003อยู่วนอยู่แถวนี้นะ
<laughs> ย่านอยู่ย่านวนอยู่เนี่ย ย่านวนอยู่นี่อยู่ว่ะ
แต่เลข4สิบ่มาบ่ติ
จังว่า จังมันสิมาตัวใดแล้วบ่เห็นน้ำมันเนาะ ครับ หลังจากสอบถามหลวงพ่อเสร็จเรียบร้อยนะครับก็กลับงานนะครับเพราะว่า โควิดเข้ามาครับโควิดเข้ามาก็เลยถูกสั่งปิดนะฮะสั่งปิดทั่ว ทุกที่เลยครับตรงไหนที่มีจังหวัดไหนที่มีโควิดไปนะครับจะถูกปิดทุกที่เลยเดี๋ยวพ่อไหวจะจุดธูปเทียนขอ โชคลาภกับปู่ก่อนนะครับปู่คำย่าทรัพย์ก่อนครับ เมื่อกี้ก็ลืมกดไปนะครับ พ่อไหวหลังจากพ่อไหว เสร็จเรียบร้อย บูชาเสร็จเรียบร้อยนะครับจุดธูปเทียนขอขมาพ่อไหวก็จุดธูปมงคลเอาไว้1ดอกนะครับ เป็นธูป โชคนะครับโชคบอกโชคบอกลาภนะครับ แล้วก็ จะเดินดูตามตัว ครับเดินดูเรื่อยๆครับเดินดูเรื่อยๆเดินดูตรงที่เก่าก่อนนะครับยังไม่ลูบแป้งนะครับหารอยที่เก่าก่อนครับ เดี๋ยวพอไว้ หาก่อนนะครับ ครับเดี๋ยวพ่อไว้จะทำการลูบแป้งนะครับเอาตรงนี้เลยนะครับทำการลูบแป้งดูนะครับเพราะว่าเดินหาแล้วไม่มี เดินลูบแป้งก่อนนะครับ แป๊บหนึ่งครับ ดูที่มือครับ ว่าที่มือพ่อไหวนี่มีเลขอะไรบ้างไหม รู้สึกว่าจะเห็นเลข8นะครับ เลข8นะครับ เห็นมีเลข8อยู่ตัวหนึ่งฮะ ใช่หรือเปล่าครับ เดี๋ยวดูตรงพ่อไหวรูปแป้งนะครับว่ามีตัวไหนมั่ง ดูเลยครับ โปรดใช้วิจารณญาณการรับชมนะครับพ่อไหวทำให้เป็นแนวทางนะครับ จะได้ ดูเสี่ยงโชคดูนะครับ เห็นแล้วก็เอาไปเสี่ยงโชคนะครับ หลังจากดูแล้วเห็นตัวไหนครับแต่พ่อไหวเห็นแล้วนะครับ พ่อไหวเห็นเป็น54ครับนี่ครับ54 54ตัวมาเริ่มเลยครับเลข5เลข4หรือเป็น564นะครับ เป็นได้นะครับ564ก็เป็นได้นะครับเพราะตัวตรงกลางนี่หัวเลข6มันตัวเล็กครับหัวเลข6เล็ก เลข4กับเลข6ดูเลข6นี่เป็นเลข4ได้นะครับดูครับ ดูครับ เห็นไหมครับ แต่ว่า5นี่ชัดเลยครับ5ชัดเลย56นะครับ56 56ชัดเลยครับ56ชัดเลย56 แต่ดูแรกเห็นเป็น5เห็นเป็น54นะครับถ้าดูเผินๆนะเป็น54นะครับ6นี้มันมีขีดลงมาข้างล่างด้วยนะฮะขีดหางลงมาข้างล่างด้วยพอไหวก็นึกว่าเป็น54แต่พอดูแล้วปุ๊บเนี่ยมันจะเป็นเหมือนกับเลข6ครับ เลข5กับเลข6นะฮะ ที่อื่นมีไหมที่อื่นมีไหม ปู่เอ้ยเปิดหูเปิดตาให้ลูกเด้อโอ้ที่อื่นก็มีครับเห็นเป็น5ชัดเลยครับนี่ ตัวนี้5ชัดเลยครับเห็นไหม ตัวนี้5ใหญ่เลย5ใหญ่เลย ตัว5ใหญ่เลยครับ5ใหญ่เลย5ใหญ่เลยครับ5ใหญ่ก็เป็น6ด้วยครับตรงนี้ก็เป็น6ด้วย นี่6เนาะครับเนาะ6อันนี้5เห็นไหมครับ5 5 6ครับ แต่อยู่ห่างกันนิดนึงแต่ว่าตัวนี้ อยู่เป็นชุดเลยครับ5 6ครับ5 6อยู่เป็นชุดเลย คู่กันเลยครับคู่กันเลย5 6นะครับ ที่อื่นก็ไม่มีเดี๋ยวพ่อไหวจะพาไปดูตัวเลขครับตัวเลข ธูปนะครับ ตัวเลขธูปก่อนนะครับ โอ้ท่านผู้ชม เลขธูปก็เป็น460ครับ เลขธูป460นะครับเลขธูปอ่ะ ลูกแป้งได้56ครับ ลูกแป้งได้56เลขธูปได้460ครับ โอ้ น่าจะไม่น่าจะเป็นตัวเดียวกันเนี่ยฮะ ครับ เห็นไหมครับเห็นไหมครับ ปู่ให้แล้วครับปู่คำย่าทรัพย์นะครับที่ปู่คำย่าทรัพย์ ให้แล้วครับให้แล้วครับให้แล้วเนี่ยโอ้โห ลูกแป้งได้56 56ที่แรกก็นึก ลูกไปก็ คิดว่าจะเป็น4แต่นี่มาเป็น56แต่พอมา เลขธูปมาเป็น46อีกครับ โอ้ยอะไรจะบังเอิญขนาดนี้โอ้ท่านผู้ชมท่านผู้ชมครับปู่ให้แล้วครับปู่ให้แล้วปู่ให้แล้ว มีโชคลาภไปแล้วนะครับโชคลาภไปแล้วครับได้โชคกันแล้วครับ สำหรับวันนี้ถึงจะไม่ได้บวงสรวงไม่มีบวงสรวงแต่ปู่ก็ให้โชคแล้วนะครับ วันที่30 ธันวา 63นะครับส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นะครับ460ครับ460เอ้ยพอไหวมาวันนี้ได้โชคได้ลาภนะครับเอาโชคไปลาภไปฝากนะครับ โอ้460แล้วครับ โอ้ ดีจริงเลยครับดีจริงเลยครับ สาธุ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  อันนี้เป็นคำบูชาของปู่นะครับบูชาปู่ครับ คำบูชาของปู่ได้มาแล้วครับมาตั้งนะครับพ่อไหวขอกราบไหว้บูชาเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ พร้อมกับ จุดธูปนะจุดธูป9ดอกนะครับพ่อไหวมาวันนี้ครับ แล้วก็มาจุดธูป เสี่ยงทายเอาไว้แล้วก็ไปลูบแป้ง ลูบแป้งใน56ครับลูบแป้งใน56ครับ แต่ว่า ธูปที่จุดเอาไว้เป็น460นะครับ ขอให้มีโชคมีลาภกันนะครับส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นะครับปู่จะให้ของขวัญนะครับให้ของขวัญปีใหม่จะได้ของขวัญนะครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ